โรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษา สร้างศาสนทายาทให้มีความรู้ทั้งทางโลกและทางธรรม ศึกษาปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษา ควบคู่นักธรรมและบาลี และสายวิชาชีพสารพัดช่าง สามเณรนักเรียนจากโรงเรียนกุศลสมาครวิทยาลัย นอกจากจะศึกษาในห้องเรียนแล้ว ยังต้องเดินทางไปศึกษาสายวิชาชีพจากวิทยาลัยสารพัดช่างพระนคร เพื่อเข้าฝึกอบรมหลักสูตรสารพัดช่าง ซึ่งมี 3 หลักสูตรด้วยกันคือ 1. งานซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน 2. งานออกแบบกราฟิก และ 3. งานซ่อมและบำรุงรักษาจักรยานยนต์ ซึ่งเป็นโครงการที่เสริมสร้างทักษะ และพัฒนาด้านวิชาชีพของสามเณรนักเรียนในโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษา เพื่อพัฒนาความรู้เป็นศาสนทายาทที่ดี มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น โดยการฝึกสายวิชาชีพเพื่อเป็นพื้นฐานในการดำรงชีวิต ไม่ว่าสามเณรจะลาสิกขาหรืออยู่ในสมณเพศ ก็สามารถเสริมสร้างความรู้และทักษะนำความรู้ไปต่อยอดได้ในอนาคต ซึ่งโครงการถวายความรู้สู่สามเณรนักเรียนจากโรงเรียนกุศลสมาครวิทยาลัย สู่โรงเรียนศรีวิชาวิทยา อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม โดยได้รับการถวายความรู้จากคณาจารย์ วิทยาลัยสารพัดช่างพระนคร กรุงเทพมหานคร โรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษา สำนักเขตการศึกษาพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษาเขต 14 พื้นที่ภาคกลาง โรงเรียนกุศลสมาครวิทยาลัย ตั้งอยู่ที่วัดกุศลสมาคร แขวงสัมพันธวงศ์ เขตสัมพันธวงศ์ กรุงเทพมหานคร โรงเรียนศรีวิชาวิทยา ตั้งอยู่ที่วัดธรรมปัญญารามบางม่วง ตำบลบางช้าง อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม พื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โรงเรียนสุนทรประดิษฐ์วิทยาลัย ตั้งอยู่ที่วัดสุนทรประดิษฐ์ ถนนอดุลยเดช ตำบลหมากแข้ง อำเภอเมืองอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี สอบถามรายละเอียดการสมัครเรียนประจำปีการศึกษา 2568 ตามพื้นที่จังหวัดใกล้เคียง สำนักเขตการศึกษาพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษาเขต 14 หมายเลขโทรศัพท์ 065 969 5441